สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ติดตาม เอฟ ซี ทุกท่านครับ พบกับ Sevenone Online กับผมโบ๊ท Thanarat Penjan ครับ วันนี้เป็นวันพฤหัสบดีนะครับ มีนักเรียนมา training ติดต่อกัน สอง วันครับ หลังจากที่เมื่อวานนี้มา train วันแรกนะครับ นั่นคือน้องดรีมครับ เดินทางมาจากจังหวัดจันทบุรีนะครับ ก็มา training เป็นฝึก basic นะครับ ขั้นแบบ advance นิดนึงแล้วสำหรับการเข้าโค้งการกระโดดเนิน เพื่อนำไปใช้สำหรับการแข่งขัน เมื่อวานนี้ได้ train ไปวันแรกนะครับ ก็ได้ไปเรื่องโค้งแบบเต็มๆนะครับ แล้วก็การใช้เกียร์ แล้วก็ได้เรื่องโดดเนินไปประมาณหนึ่งแล้ว ก็เลยติดใจครับวันนี้มาต่ออีกหนึ่งวันนะครับ ไหนๆก็เดินทางมาแล้วก็เลยอยู่อีกวันหนึ่งเพื่อที่จะเก็บเกี่ยวกับเทคนิคนะครับให้มากขึ้น วันนี้จะลงรายละเอียดเรื่องโดดเนินมากขึ้นนะครับ เพราะว่าน้องยังมีท่าโดดที่ยังโดดยังไม่เสียบเท่าไหร่นะครับ ยังโดดหน้าเปิดอยู่นิดนึง ก็จะปรับเกี่ยวกับท่าทางการยืนแล้วก็การจัดท่านะครับ ให้มีความเร็วมากขึ้น แล้วก็โดดได้สวย smooth มากขึ้น จะเป็นอย่างไรนะครับสำหรับวันนี้ตามไปชมกันกับ Sevenone Online ครับ
ยกนี้เป็น heat แรกนะครับ วันนี้เราเริ่มกันประมาณบ่ายโมงครับ เริ่มช้าหน่อยนะครับ เพราะว่าเมื่อวานนี้เราก็ติวกันไปแล้วประมาณหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาถึง heat แรกให้น้อง warm ก่อนครับ สิบนาทีนะครับ พร้อมกับทบทวนที่เมื่อวานนี้ได้ train ไปเมื่อวานนี้เรา train กันเรื่องการเข้าโค้งแล้วก็การโดดเนินไปประมาณหนึ่งนะครับ เบื้องต้นไปแล้ว เดี๋ยวนี้จะติวเข้มเรื่องเรื่องโดดเนินเป็นหลักเลยนะครับ ตอนนี้ก็วอร์มเสร็จเรียบร้อยนะครับ เหลืออีกหนึ่งรอบพอดี โอเคครับ เดี๋ยวยกต่อไปนะครับ จะลงรายละเอียดกันเรื่องโดดเนิน การใช้คันเร่งแล้วก็การจัดท่า ให้เร็วมากขึ้น
หลังจากที่น้องวอร์มไปแล้วนะครับ ประมาณ สิบ นาที ตอนนี้ถึงการเข้าคอร์สแล้ว หลังจากที่เมื่อวานนี้น้องได้โดดไปแล้วนะครับ แล้วก็มีการจัดท่าที่ผมขยับตัวให้ยืนหน้ามากขึ้น แล้วก็มีการกดรถเพื่อให้โดดแล้วล้อหน้าลงก่อนล้อหลังนะครับ ก็จะเพิ่มความเร็วในการโดดเนิน วันนี้จะเพิ่มทักษะ จะเป็นเทคนิคขั้นสูงขึ้นมานะครับ ที่ใช้ในการแข่งขันจริง เวลาเราโดดเนินสังเกตรุ่นใหญ่ๆ อย่างเช่นเกรด เอ เขาจะเปิดคันเร่งมาเต็มๆเลยนะครับ เขาจะไม่เฉลี่ยมา เปิดมาเต็มๆ แล้วก็ปิดคันเร่งไหลขึ้นเนินไปให้รถมันลอยนะครับ เทคนิคนี้เราจะต้องจำความเร็วที่เราเข้าหาเนินให้ได้ว่า ความเร็วเท่านี้มันจะโดดข้ามเนินนะครับ ผมก็ได้ บอกน้องไปแล้วในภาคทฤษฎี เดี๋ยวจะลงไปขี่ให้ดู แล้วก็เดี๋ยวน้องทำตามติดตามกัน
ก็ เปิดคันเร่งไปแล้วก็ปิดคันเร่งหน้าเนิน แล้วก็พยายามกดรถช่วย กดรถช่วยตำแหน่งตัวตำแหน่งขาเหมือนเดิม แต่ว่าตำแหน่งตำแหน่งแขนข้างบนกดรถช่วยนิดนึง เพราะว่าคลัตช์มันค่อนข้างลื่นมากครับ ค่อยๆแล้วก็คันเร่งยังอาจจะไม่ค่อยชิน รอบนี้นะครับลงไปทบทวนอันเดิมอีกรอบหนึ่งครับเมื่อกี้ที่โดดปิดคันเร่งครับเพราะว่าน้องบอกว่าขอซ้ำอีกรอบครับ อืมสวยงาม สังเกตนะครับท่านผู้ชมเวลาเราเปิดคันเร่ง ก่อนขึ้นเนินแล้วปิดคันเร่งนะครับจะทำให้เรากดรถได้ดีมากขึ้น กดอ่า นี่คือเทคนิคขั้นสูงนะครับสำหรับ นักแข่งที่เป็น เกรดที่ใช้สำหรับการแข่งขันทำกันทุกคนนะครับ สวยครับ เปิดคันเร่ง ปิดกด อ่า หลังจากที่เรา เทรนเทคนิคการปิดคันเร่งเข้าหาเนินนะครับเพื่อให้ ความเร็วมากขึ้นแล้วก็กดรถได้ดีเวลาโดดเนินทำให้ มีความเร็วมากขึ้นตอนโดดเนินนะครับ เดี๋ยวต่อมาครับเปลี่ยนมากระโดดเป็นเนินเนินชุดนะครับ ใช้คันเร่งเหมือนกันคือออกจากโค้งมาแล้วก็ปิดคันเร่งเหมือนกันแต่ว่าเป็นเนินชุดแล้วก็ฝึกการกดรถการใช้คันเร่งนะครับเดี๋ยวไปดูกัน พิมพ์ตัวอย่างให้ดูก่อน ปล่อยมันไหลข้าม ครับ ก็คือเราฝึกใช้ความเร็วเข้าไปหาเนิน ลูกสองลูกแรกกดได้ลูกสองไม่ต้องกด โอเค สตาร์ทได้ปะวะเนี่ย ลองกัน เออสวย เออดี แจ๋ว ปาไปยืน หลังจากที่เราเทรนกันไปนะครับ ทั้งโดดเนินใหญ่ โดดเนินชุดนะครับ ฮีทนี้ขี่เต็มรอบครับ ให้ทบทวนเทคนิคที่เทรนไปทั้งหมดนะครับ เรื่องการโดดเนิน การเข้าโค้ง วันนี้เป็นครั้งที่สองนะครับ ก่อนที่น้องจะ กลับบ้านแล้วก็เดี๋ยวมาอีก เดี๋ยวหาเวลามาอีกนะครับ เพราะว่าลงคอร์สยาวไว้เลย ติดตามกันครับ
ตอนนี้นะครับหลังจากที่เราได้ training กันไป สอง วันนะครับ ทั้งเรื่องการเข้าโค้งการกระโดดเนินนะครับ รวมถึงวันนี้วันที่ สอง ได้เทคนิคการกระโดดเนินแบบขั้น advance สำหรับนำไปใช้ สำหรับการแข่งขันได้ เดี๋ยวมาถามความรู้สึกนักเรียนกันดีกว่าว่า สอง วันเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ วันแรกก็ได้หลายอย่างเลยครับ ได้ทั้งการ ใช้ใช้คันเร่งก่อนเข้าโค้ง
ครับผม
แล้วก็การเข้าลูกระนาด
ครับ
ครับ แล้วก็ การโดดครับ การหนีบรถ
อืม
ครับ
ครับ เป็นยังไงบ้างวันแรก ความรู้สึกแบบก่อน ก่อนที่จะ train กับ train แล้วมีความมั่นใจมากขึ้นไหม
เยอะเลยครับ วันแรกมาแบบ
มันจะ
ใช้เกียร์ต่ำมากครับ วันต่อมาก็เปลี่ยน
ครับ
ครับ ใช้เกียร์สูงขึ้น
พอวันนี้วันที่สองนะครับ ได้วันนี้เราจะเน้นกันเรื่องกระโดดเนิน
ครับ
นะครับ เป็นไงบ้างตอนแรกที่เห็นแบบโดดแล้วหน้ามันเชิด
ครับ
นิดนึง อันนี้ก็ปรับให้เป็นไงบ้างครับ
ครับ ก็วันนี้ใช้คันเร่งก่อนขึ้นเนินครับ
ครับ แล้วก็
ตอนแรกก็ บิดคันเร่งขึ้นสุดเนินครับ หน้าตั้ง วันนี้มาก็ ทำแบบพี่พี่โบ๊ทสอนครับ
ก็
หน้าไม่ตั้งแล้ว
กดรถกดรถลง
ครับ
นะครับ แล้วก็ ทิ้งน้ำหนักไปทางด้านหน้า
ครับ
นะ แล้วก็ได้บอกน้องไปเวลาหน้ามันเปิดก็บอกเทคนิคไป
ครับ
การล็อกเบรกใช่ไหม
ครับ
ครับ เดี๋ยวเราก็เหลืออีก สามครั้งเนาะน้องลงเป็นคอร์สยาวเลยนะครับ
สามครั้งครับ
แล้วก็เดี๋ยว กลับบ้านไปจะไปชวนเพื่อนๆมาใช่ไหม
ครับชวนน้องมาอีกคนครับ
ชวนน้องมาอีกคนนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ ช่วงปิดเทอมก็ สอบถามมาได้ ช่วงนี้ก็วันธรรมดายังมีวันว่างอยู่นะครับ อยากมาเพิ่มเติม เทคนิคทักษะไม่ว่าจะเป็นการเข้าโค้งการกระโดดเนินนะครับ ก็จะถ่ายทอดให้รุ่นน้องเต็มที่
ครับ
นะครับ อันนี้ก็กลับไปฝึกฝนนะครับ แล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันในครั้งที่สาม
ครับ
สี่ ห้า
ครับ
นะครับ ขอบคุณมากครับ
ครับผมครับ
ครับ สวัสดีครับ
สำหรับวันนี้นะครับก็ได้ training น้องดรีมไปเสร็จเรียบร้อยครับ เวลาตอนนี้ห้าโมงเย็นแล้วนะครับ แดดยังเปรี้ยงอยู่เลย แต่แป๊บเดียวครับ พอแดดหมดก็คือมืดเลย เพราะว่ามันเข้าหน้าหนาวแล้ว แต่ก็ยังอากาศร้อนมากๆนะครับ วันนี้น้องได้ไปเกี่ยวกับทักษะการกระโดดเนินเต็มๆเลย จากตอนแรกที่กระโดดแล้วหน้ายังเชิดอยู่เวลาขึ้นไปบนบนอากาศนะครับ ก็จะทำให้การควบคุมค่อนข้างยาก แล้วก็เวลาลงเนินต่อไปก็จะเสียจังหวะได้ง่าย วันนี้ได้ปรับท่าให้ให้โดดกดมากขึ้น รวมถึงได้ให้เทคนิคการใช้คันเร่งเข้าหาเนินนะครับ แบบ เปิดคันเร่งไปเต็มที่แล้วก็ปิดคันเร่ง เพื่อที่จะให้รถเข้าไปหาเนินได้เร็วมากกว่าเดิม แล้วก็สามารถกดรถได้นะครับ เราไม่ต้องไปเปิดคันเร่งด้วยกดรถด้วยก็จะยากไปอีกนะครับ เหมือนทำสองอย่างพร้อมกันทีละ step ครับ ก็เป็นเทคนิคขั้น advance นะครับที่นักแข่ง มือโปรมือตึงใช้กันสำหรับการโดดเนินยังไงแล้ว ก็จะมาอีกนะครับ น้องบอกว่า ติดใจลงคอร์สยาวเลยนะครับ สรุปว่า ห้า ครั้งด้วยกัน ก็เดี๋ยวติดตามในครั้งที่ สาม สี่ ห้า นะครับ เดี๋ยวตอนนี้ สอง ครั้งแล้วน้องกลับไปที่บ้านก่อนจังหวัดจันทบุรีแล้วเดี๋ยวมีโอกาสก็จะ มาต่อในครั้งต่อๆไปนะครับ น้องบอกว่า จะชวน น้องๆที่สนามทางนู้นมาด้วยนะครับ ก็มีหลายคนที่ยัง ยังกระโดดเนินไม่เก่ง เพราะว่าทางนู้นเขาจะเก่งกันเป็นภาคพื้นดินนะครับ ก็ ต้องฝึกฝนเรื่องกระโดดเนิน พอเนินเร็วโค้งเร็วทีนี้โหไปแข่งสบายเลยครับ สุดยอดเลย นะครับ ยังไงเราก็ฝากติดตามครับ แล้วพบกันในคลิปต่อไปกับ Sevenone Online นะครับ จะไป แข่งที่ไหนไปซ้อมที่ไหนหรือว่าจะ training ใครก็ต้องฝากติดตามครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ